ทหารเขายอมตายปกปักรักษาแผ่นดินไทยแต่หลังลงนามเจ้ากันไปทหารไม่สบายใจก็เลยออกมาบรรยายแบบนี้ฟังอีกที
สี่คืนห้าวันที่ผ่านมา พี่น้องผมทำไปเพื่ออะไร ทั้งบาดเจ็บ ทั้งสูญเสีย เสียสละกัน ตั้งเท่าไหร่ สุดท้าย ก็คือต้องยอมเสียให้เขาไป แบบนี้เหรอครับ ผมหมดคำจะพูดครับ
หมดคำจะพูดเพราะว่าทหารเอาชีวิตเป็นเดิมพันแต่ตอนนี้นั้นกลายเป็นว่าปฏิญญาออกมาเหมือนเจ้ากันไปทหารหลายต่อหลายท่านท่านก็เลยไม่สบายใจแต่บอกไว้ก่อนนะคลิปเนี้ยลบออกไปแล้ว
อืม
ค่ะ
หลังจากที่มีการโพสต์ลงไปฮะ
แต่พี่เขาระบายความในใจนี่คือความอึดอัดใจที่เขาอยากจะพูดเลยนะคะ
ทั้งชาวบ้านทั้งทหารก็ไม่สบายใจกับปฏิญญาหลังจากลงนามไทยกัมพูชาแปลง่ายๆว่าเราควรจะไปคู่ขนานกันไปช่วยเหลือเกื้อกูลกันไปเป็นทางที่ดีแต่ตอนนี้เหมือนอยู่ดาวคนละดวงเหมือนอยู่ดาวคนละดวงเพราะระหว่างที่ทหารไทยกำลังกู้ทุ่นระเบิดฝั่งกัมพูชาบอกว่าอย่าทำสิคุณ
อืม
อ้าว
ทำได้ไงนี่มันพื้นที่
อ้าวเซ็นกันร่วมไปแล้วนี่
ไม่ใช่คุณไม่ใช่เหรอก็ในเอกสารบอกไว้ไงในขณะที่ทหารไทยบอกไม่ใช่ก็นี่แผ่นดินไทยนี่ประเทศไทยดังนั้นก็ต้องกู้ระเบิดกู้ทุ่นเนี่ยเพื่อความปลอดภัยของคนไทยกลายเป็นว่ามาจากดาวคนละดวงครับ